วันนี้ได้ทุเรียนมาลูกหนึ่งนะครับ เพื่อนเอามาฝากเป็นทุเรียนภูเขาไฟจากศรีษะเกษ เดี๋ยวจะปอกให้ดูนะครับ เพราะว่า ยังไม่เคยเห็นว่าทุเรียนภูเขาไฟเป็นยังไง เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกครับ เดี๋ยวจะปอกดูข้างในมัน
จะไม่มีกลิ่นหอมเขาจะไม่มีกลิ่นหอม
มันไม่มีกลิ่นหอม แต่มันจะสุกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แต่เรามันจะเคาะดังป๊อกป๊อกป๊อก
เสียบตูดมันก่อน แงะ แงะแล้ว มือจะแข็งกว่าเปลือกทุเรียนหรือเปลือกทุเรียนจะแข็งกว่ามือ นี่ครับออกมาแล้ว สวยงามครับ
โอ้เนื้อสวยจัง
โอ้เนื้อสวยมาก
สุกไหมดมดู
ไม่มีกลิ่นเลย นี่ละ เดี๋ยวนะ
ไม่ต้องจัดก็ได้
นี่เห็นไหมอีกภูหนึ่ง เห็นไหม ทีนี้ กินดู โอ้อร่อยมากเลย อร่อย ร้อยครับ
นี่คือลูกหนึ่ง
เป็นไงรสชาติ
อร่อยมากเลยค่ะ
เหมือนกับทุเรียนบ้านเราไหม
ไม่เหมือนกัน
ถ้าทำเป็นยังไงไม่เหมือนแตกต่างกันยังไง
อันนี้อร่อยกว่า
อร่อยกว่า มันอร่อยยังไงอ่ะมันหวานกว่าหรือมันมันกว่าหรือมีแต่เนื้อ
เป็นยังไง
เป็นยังไง
มัน อร่อยแล้วก็มันกว่า
มันกว่า เนื้อมันเยอะไหมมีเม็ดไหมข้างในนะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเม็ดเลย
ค่ะ
เม็ดเดียวก็อิ่มเลยไหมเนี่ยเอาอีกไหมเนี่ย ไหวไหม
ไหว
อ้าว
มีไหม นิดนึง
ไหนดูสิ นิดเดียว อ้าว ลองดูว่าจะกินสักกี่เม็ด เอา ทับทิมกินไหมทับทิมอ่ะ
ค่ะ
กินก็เอาเลยหยิบ
นี่ดูย่าหยิบให้
เอาเลย
ทับทิมนี่ก่อนทำยังไงค่ะ นี่ยืนอยู่ตรงนี้ชิมให้ปู่ดู
เอาจัดเลย เอาเป็นยังไงทับทิมอร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ